ดีจ้าทุกคนรู้ไหมเอ่ยไข่ต้มนอกจากกินกับพริกน้ำปลาหรือน้ำจิ้มแล้ว เรายังเอามาผัดได้ด้วยนะ สูตรนี้เขาบอกว่าเลิศ อันดับแรกนำไข่ไก่ของเราลงไป ห้า ฟอง อย่าเพิ่งเปิดไฟนะจ๊ะ เหยาะเกลือลงไปนิดนึง แล้วก็คนให้มันกลมๆแบบนี้เป็นวงกลม เกลือจะทำให้ไข่ไก่เราปอกง่าย แล้วก็ที่เราคนเป็นกลมๆแบบนี้ ไข่แดงมันจะไปอยู่ในตรงกลางนะจ๊ะ ตอนหั่นออกมาจะได้สวยๆ ต้มไปเลยจ้ะ แปด นาที เทน้ำร้อนออก แล้วก็เปลี่ยนเป็นน้ำเย็นแช่ไว้ในน้ำเย็นประมาณ ห้า นาทีเลยนะคะ ให้ไข่มันเย็นตัว พอไข่เย็นตัวแล้วเรามาดูกันเลย ไข่ไก่ของเรา เคาะเคาะเคาะมันออกมา เห็นไหมเปลือกแกะง่ายมากเลย และวิธีหั่นไข่ของเจซี่นี่ไม่ใช้มีดนะคะ ใช้ด้าย เพราะว่าถ้าเกิดใช้มีดมันจะแหลกง่ายมากเลย ถ้าใช้ด้ายนี่ดึงตึงๆแบบนี้ แล้วก็ฝานลงมาแบบนี้ มันก็จะกลายเป็นไข่ต้มที่สวยมากเลยจ้า เห็นไหมอยู่ตรงกลางเลย เสร็จแล้วตอนนี้เราก็มาลงมือกันเลยจ้ะ วัตถุดิบอื่นที่เราเตรียมก็มีกระเทียมสับ พริกแดงสับ แล้วก็พริกเขียวสับจ้ะ ตอนนี้เตรียมกระทะให้ร้อน เทน้ำมันลงไปนิดนึง พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็เอาไข่ต้มของเราที่หั่นมาแล้ว ใส่ลงไปทอดเลยจ้าหน้าแรกทอด สาม นาทีนะคะ พอ สาม นาทีแล้วเราก็เปลี่ยนไปอีกด้านหนึ่ง ช่วงนี้ต้องใช้ความใจเย็น ทอดจนให้มันกลายเป็นสีเหลืองทองเลย พอเป็นสีเหลืองทองแล้วเราก็เอาขึ้นมาได้เลยจ้า ในกระทะยังมีน้ำมันนิดนึง เราก็ผัดกระเทียมของเราก่อนเลย ผัดกระเทียมของเราให้หอมเลยนะจ๊ะตามมาด้วยพริกแดงกับพริกเขียว ผัดแป๊บหนึ่งก็ได้แล้ว หลังจากนั้นก็มาปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ผัดแล้วก็คนให้เข้ากันเลยจ้า ขั้นตอนนี้อย่าใช้ไฟใหญ่นะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ เสร็จแล้วเราก็ใส่ไข่ต้มทอดของเราลงไปได้เลยตอนผัดก็ระวังระวังหน่อยให้เบาๆมือนะจ๊ะ ไม่งั้นเดี๋ยวไข่แหลกก่อนกิน นี่ค่อยๆค่อยๆคนมันแบบนี้ให้น้ำซอสเคลือบบนตัวไข่ มีบางลูกที่มันจะหลุดออกมาก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้า ไข่ต้มผัดพริก ลองทำดูล่ะ อร่อยมาก